สำหรับ สำหรับ สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ เมื่อ วันที่เจ็ดที่ผ่านมาผมก็ได้เชิญ ส่วนราชการแล้วก็ผู้แทนจาก ผู้ผลิต ทั้งหมด สี่สิบสาม รายรายด้วยกันมาหารือเพื่อที่จะเตรียมการในเรื่องของการผลิตแล้วก็เตรียมการในเรื่องของการกระจายสินค้าอุปโภคบริโภคไปยัง ประชาชนรวมทั้งร้านค้าปลีกค้าส่งต่างๆ convenience store นะครับ เพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจกันแล้วก็เมื่อวานช่วงบ่ายก็ได้มีการหารือกันอีกโดย เจ้าหน้าที่ประจำที่เขาดำเนินการ สิ่งหนึ่งที่ เป็นห่วงก็คือ เกรงว่าจะมีการกักตุน สินค้าอุปโภคบริโภคซึ่งวันนี้ผมก็จะ ขอความเห็นจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าควรจะได้มีการ ตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมาสักชุดหนึ่งในการที่จะดำเนินการในเรื่องนี้แล้วก็ให้ปฏิบัติภารกิจกระจายไปทั่วประเทศในส่วนของส่วนกลางก็คิดว่าปลัดกระทรวงพาณิชย์ควรจะได้เป็นประธานคณะทำงานในส่วนนี้แล้วก็ใน ระดับจังหวัดก็ควรมีท่านผู้ว่าหรือรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมายเป็นประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจในการที่จะไปกำกับ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ นะครับ ต่อไปซึ่งก็เกี่ยวข้องกับการที่จะดำเนินการในเรื่องของการจับกุมในเรื่องกรณีมีการจับกุมในกรณีมีการกักตุนแล้วก็ในกรณีที่ขายเกินราคาหรือค้ากำไรเกินควรนะครับอันนี้ก็จะมีผู้แทนจาก ฝ่ายความมั่นคง ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยแล้วก็รวมทั้ง กำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองท้องที่หน่วยการปกครองท้องถิ่น และส่วนราชการอื่นรวมทั้งพาณิชย์จังหวัดที่จะได้เข้ามาช่วยกันในการที่จะเป็นหูเป็นตาแล้วก็ใช้อำนาจตามกฎหมายในการจัดการกับการกักตุนสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็ขายเกินราคาและค้ากำไรเกินควรต่อไปนะครับขอบคุณครับ
มีเรื่องเดียวใช่ไหมคะ